สวัสดีครับสวัสดีพี่ภัทรด้วยครับ
สวัสดี สวัสดีครับ อร่อยหลบในไทยบีวันนี้ผมกับแน็กพามากินอะไรครับ
เป็นร้านอาหารที่ต้องบอกว่าเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มทำรายการของเราสองคนเลยก็ว่าได้
ใช่เพราะว่าร้านเนี้ยเราเคยคุยกันว่าเฮ้ยทำรายการกันไหม
อืม เออ
ร้านเนี้ยมันอร่อยมันเป็นอาหารเม็กซิกันที่ผมว่า
ใช่ ถูกปากคนไทยแน่นอน
ใช่ ถูกปากคนไทยแล้วก็น่าจะเป็นแถวหน้าของประเทศไทยเลยเพราะว่าร้านเนี้ยถูกปากเรา
ใช่ ครับ
เรามากินกันหลายครั้งแล้วผมมากินครั้งแรกกับแน็กเนี่ยก็ถือว่าตอนนั้นใครชวนใครก็จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ตอนนั้นเรา search กันว่าอยากกินอาหารอะไรแปลกๆเม็กซิโกเม็กซิกันอะไรก็ร้านนี้โผล่ขึ้นมาก่อนตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ดังไม่ได้อะไรตอนนี้ก็โอ้โหขยายสาขาไปสามสี่สาขาแล้ว
เออใช่ อืม ใช่ ตอนแรกเนี่ยสาขาแรกก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ซอยอารีสองร้านสาขาแรกเราอยู่ใกล้ๆตรงนี้นิดเดียวร้อยเมตร
ผมจำได้ว่าตอนนี้ไปกินครั้งแรกที่สาขาแรกนะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่
ให้หลังไปไม่กี่เดือนนะไม่กี่เดือนนะไปล่าสุดเนี่ยโอ้โหคนเต็มร้าน
ใช่ ฉะนั้นเชื่อว่าเขาต้องมีอะไรดีแน่นอนฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าอยากรู้ตามเราไปกินเลยดีกว่าครับที่
หิวแล้วด้วย
Wraptor
ไป
เก็บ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  เออนี่บรรยากาศ
ดีเลยใช่ไหม
ดูกว้างกว่าสาขาแรกนะ
คือมัน มันก็จะต่างกับร้านเก่าที่ว่า
มันได้คนละ feel นะ
ร้านมันใหญ่กว่าแต่ร้านเก่ามันก็จะได้บรรยากาศแบบคลาสสิก
เออ ร้านเก่ามันได้แบบอบอุ่นเป็นสาขาแรกใช่ไหมอันนี้สาขาสองก็เดินจากสาขาแรกเข้าซอยอารีสองร้อยเมตรจอดรถที่เดียวกันแต่ว่าวันนี้ตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าฝนนั้นตก
เออเพราะว่า ใช่ ร้อยเมตรอ่ะ เออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารเลยไหม
อืม เมนูอะไรครับ
เมนูอะไรครับอ่านี่มีเมนูเครื่องดื่มเครื่องดื่มนี่จริงๆที่เราต้องกินประจำก็คือมะนาวโซดา
อ่ามะนาวโซดาชื่นมาก
มะนาวโซดาเนี่ยมากินบ่อย
จริงๆมันมีกาแฟกาแฟถ้าเรามาค่ำๆกว่านี้หน่อยเนี่ยเห็นตู้นี่มันนั่ง
เต็มเลยอ่ะ
นั่งเปรี้ยวปาก
เอาตามเดิมที่เราเคยกินกันไหมล่ะ
ได้เป็นบริโต้ไบโต้จะเป็นม้วนๆน่ะไฟแน่นๆแต่ไม่ได้ทาโก้ทาโก้ก็กับรอบเยอะแล้วกับกรอบ
ถูกต้อง แต่ว่าพวกไส้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆ
แบบเดียวกัน
แต่คราวที่แล้วที่เราสั่งคือ
มันต่างกันตรงแป้ง
คือเนื้อ
ใช่เนื้ออร่อยแล้วก็ชีส
Philly steak สุดยอดมากอ่ะเราเลือกเลยดีกว่า
สุดยอดมาก เออาหารมาแล้วเป็นไงสวยงามไหม
ใช่ภาพที่คุ้นตาสีสันที่คุ้นตา
นี่แหละที่ นี่คือเมนูที่เราสั่งทุกครั้ง
ทุกครั้งที่มากิน
อันนี้เมนูที่พี่สั่งตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่มาเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเนื้อ
ใช่ ใช่
เนื้อเนี่ยต้องบอกว่าหอมอร่อยมาก
บอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยเรียกว่าทาโก้มันจะมีแป้งกรอบกับแป้งนิ่มแต่เราแน่นอนเราชอบแบบกรุบกรับกรุบกรับอยู่แล้ว
ใช่นี่ทาโก้ อ่าเรื่องกรอบ เพราะว่าจะไปตัดกับเบอริโต้ไงเบอริโต้มันจะเหนียวเหนียวนิ่มๆหน่อย
อืม ใช่อันนี้ก็คือแป้งก็เหมือนแผ่นแป้งข้าวโพดนะแล้วข้างในก็เป็นไส้ต่างๆนาอันนี้ที่เราเลือกมามันเป็นแบบ
อืม
signature ของร้านทั้งสามอันเลยอันนี้เป็นไก่ทอดนี่เป็นปลาแล้วก็ยืดๆนี่คือ
ใช่ เป็นเนื้อ เนื้อ
ก็อันนี้ก็คือ
อ่าต่อมาเลยสลัดสลัดไก่
สลัด ใช่ก็คือพูดแบบบ้านๆคือสลัดไก่แต่ก็มีชื่อของเขาแต่ผมก็ไม่ใช่คนเม็กซิกันเลย
ใช่
ไอเห็ดที่เห็นนี่คือกินได้กินได้ทั้งโบเลยนะผมผ่าให้ดูเลยเนี่ยเนี่ย
ก็เป็นแป้ง
กินได้เลยนะครับ
ก็เป็นแป้งกรอบแหละ
ข้างในก็จะมีซาลซ่าโบคาโมเล่อันนี้สาวๆชอบเลยอะโวคาโดไง
อะโวคาโดนี่มันๆแต่ว่ากินแล้วไม่อ้วน
ใช่
ให้พลังงานสูงแต่ไม่อ้วน
ส่วนนี้อะไรพี่พัด
บอริโต้อันนี้ก็จะคล้ายๆกับทาโก้แต่ว่ามันจะเหนียวมันจะเป็นแป้งนิ่มเราสามเนื้อเพราะเราชอบกินเนื้อเนื้อร้านนี้อร่อยมาก
แป้งมันจะ ใช่โอ้โหนี่แบ่งมาให้พอดีเลย
พอดี
จัดกันไปคนละดุ้น
อันนี้ทางร้านเขาแนะนำมาเป็นเมนู signature ของร้านอีกหนึ่งเมนูสลัดไก่เหมือนกัน
ครั้งแรกที่มากับพี่เนี่ยกินกันสี่คน
สี่คนกินแค่สามเมนูเองมั้งใช่ไหม
เออใช่
แต่ว่าพอดีแต่ว่าพอดี
วันนี้นี่กินอิ่มจุกๆแน่แต่ก็อีกอย่างนะกินไม่นานไม่ได้
ใช่อย่ารอช้ากินเลยไม่งั้นเดี๋ยวแป้งที่กรอบๆเนี่ยมันจะเหนียว
ใช่
เราควรจะเริ่มจากทาโก้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กรอบต้องรีบกินเลยอ่ะแน็กหยิบเราเลยหนึ่งอันมาไหนก็ได้
เริ่มจากนี้ก่อนใช่ไหม เออ ใช่ หักกันเดี๋ยวมันจะกระจายสินะ
ใช่ต้องคนละอัน
เริ่มจากผมขอเนื้อก่อนแล้วกัน
อ่าได้ไม่มีปัญหาเอาไปเลย
โอ้โหยืดยืด
ยืดยืด
มือเลยแล้วกันผมผมว่าคนเม็กซิกันก็คงไม่มานั่งใช้ช้อนส้อมนะโอ้โหดูความเยิ้ม
อืมมือสิ งานเนื้อเป็นไงแล้ว
สุดยอดเหมือนเดิมที่ขนาดเราเอามาเราทิ้งไว้สักพักแล้วนะแต่ก็ยังมีความกรอบอยู่แล้วก็ชีสข้างในยังยืดอยู่ของพี่อะปลาครั้งที่แล้วจำได้ว่าผมโดนแย่งกินไป
เป๊ะเลยใช่ไหม ใช่ ก็คือผัก ปลาปลาอร่อย นี่ปลาอร่อยมาก
โอ้โหเสียบที่ข้างในเป็นปลาทอดใช่ไหม
อืมใช่ปลาทอด
แล้วก็ซอสที่ออกแนวเผ็ดหน่อยป่ะ
นิดนิดนึง
นิดๆใช่ไหมอันนี้กันนะครับที่คุณแมวเจ้าของร้านเขา recommend มาก็คือสลัดสลัดก็จะมีซาลซ่าโคคาโมเล่มีไก่ข้างล่างตอนนี้ก็คือ sour cream
อืม
เปรี้ยวๆแล้วก็วิธีกินนะครับแกบอกว่าคลุกไปเลยแล้วที่บ้านผมขออนุญาตละเลงเลยนะ
อืม เลยโอเค
บูบราบูบราก็คือก็ขึ้นชื่อว่าสลัดอ่ะมันก็ต้องแบบอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ต้องแต่บางคนเขาอาจจะถนัดว่ามาพันปลาแล้วจิ้มเอา
อ่าขนาดจิ้มมันนู้นทีจิ้มมันนี้ทีอ่ะน่าจะได้ที่แล้วจากไปขอบคุณครับต้องให้มีตาผมบ้าง
สลัดที่สดชื่นมากเลยแบบกลมกล่อม
คือด้านนี้ดูสวยงามนะคุณผู้ชม
ด้านนี้พังทลายเรียบร้อยเรือนแตกอ่ะ
ด้านนี้ เตือนแตกไปแล้ว
เรือนแตกเมื่อกี้เจ้าของร้านเขามาให้
อ๋อใช่ระหว่างกินอยู่คุณแม่เจ้าของร้านเอานี้มาให้นะ
เป็นซอสพริกที่ทำเอง
ทำเอง
ใช้พริกแบบของดีจิ้มกับ
จิ้มกับอะไรก็ได้
แป้ง อะไรก็ได้สดชื่นมาก
เออ คือรสชาติอ่ะมันจะออกเหมือนเมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วจะออกเหมือนเหมือนคล้ายๆซอสศรีราชา
อาแดดลอง ซอสพริกศรีราชากินไปนี่ต้องบอกว่าตื่นเลยอ่ะมันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะแต่ว่ามันสดชื่น
อืม ใช่มันจะออกหวานๆผมใส่เป๋ากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเลอะ
อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับเบอร์ริโต้
อันนี้เบอร์ริโต้เนื้อด้วย
บริ ใช่เบอร์ริโต้เนื้อแล้วเบอร์ริโต้ที่ผมสั่งมาเมื่อสักครู่ผมเห็นชื่อเขาเก๋ๆว่า I love you honey นะ
อ่า
ฉะนั้นที่มาที่ไปมันคืออันนี้ครับอันนี้คือซอส honey หรือซอสน้ำผึ้งสีวิเชียรบอกว่าเป็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแมวเจ้าของเขาทำน้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งจากเชียงราย
มันคืออะไร อ๋อ อ่ามันเทมาเท
อ่ามีขายแยกต่างหากเลยแบบเห็นลงเซลล์หน้าร้านฉะนั้นแสดงว่าต้องไม่ธรรมดาอ่ะง่ำเลย
ขออภัยนะครับท่านผู้ชมมันอาจจะไม่เรียบร้อยเราต้องใช้มือกิน อืม ใส่ไม่
เอางั้นเลยเหรอ
เออใส่ไม่อร่อย
ลองอ่ะเดี๋ยวผมของ่ำบ้าง
อร่อยไหม
อืมหอมมาก
เข้าเข้ากับเนื้อมากเฮ้ยอร่อย
ผมเป็นสายหวานแล้วเลยอ่ะ
เออใส่ไข่เยอะๆเลยได้อ่ะเนี่ยครับ
อร่อยหอมไหมครับ
ครั้งที่แล้วเราก็กินอันนี้แต่เราไม่ทาน้ำจิ้ม
อืมถ้าผมไม่รู้มันจะเข้ากับเนื้อ
เออมันเข้ากัน
เนาะ
แล้วเพื่อความสดชื่นนี่เป็นสิ่งที่จะขาดไม่ได้เวลาที่ผมมาร้านนี้สั่งทุกครั้งมะนาวโซดา
มะนาวโซดา
signature ของร้าน สดชื่นมากอันนี้เมนูสุดท้ายนะครับที่จะลอง signature ของทางร้านเป็นสลัดก็เป็นสลัดไก่อะไรแต่คล้ายๆกับอันนี้แต่ว่าอันนี้คือเขาละเลงให้เรียบร้อยคลุกให้เรียบร้อยแล้วเราพูดอีกรอบไหม
โอ้แต่อันนี้อะโวคาโดต้องบอกว่ามาแบบ
มาเต็มอ่ะ
มาเต็ม
อันนี้อะโวคาโดเยอะกว่าจานที่แล้ว ลองเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
สาวๆชอบ love เลยอันเนี้ย
ทั้งไก่ทั้งอะโวคาโดนี่มาจัดเต็มมาก
ชอบไหนสุดพี่ทาโก้เนื้อทาโก้เนื้อนะอืม
เบอร์หนึ่งเลยทาโก้เนื้อ
ใช่ผมมารอบนี้นะอ้าวเดี๋ยวจะพลาดไปแล้วบริโต้
อืมบาริโต้เนื้อ
บริโต้เนื้อแล้วก็ซอส honey นี่คือสุดท้ายกลายมาเป็นจิ้มทุกอย่างถ้าใครมาทานที่ร้านนะครับแล้วก็อาจจะแบบขอเขาเลยดีกว่า request
มันตัดเลี่ยงได้อะ
อ๋อ request เลยดีกว่าอันนี้เพิ่นทางเจ้าของร้านคุณแมวเอามาให้อร่อยอร่อย
สรุปแล้วชอบอะไร
บริโต้ honey
อ่ะแล้วเทียบกันระหว่างสลัดสองอันนี้ชอบอะไรบ้างครับสูสีนะ
เนื้อ โอ้โหรักพี่เสียดายน้องอ่ะ
เลือกยาก เลือกยาก
ตอนนี้จะได้ความสดชื่นมีข้าวโพดมีอะไรแต่ว่ากับอันนี้จะมี
อันนี้ครบเครื่อง
sour cream พอจะตัดเปรี้ยวรสชาติจริงๆเขาบอกว่าจริงๆมันค่อนข้างใกล้เคียงนะแล้วแต่ว่าใครอยากได้ความสดชื่นน่าจะเป็นอันนี้แต่ใครอยากได้รสชาติที่มันแบบว่าโดดกว่าโดดกว่าเป็นอันนี้จริงอีกอย่างที่เขาใส่มาคือกุ้งแต่ถ้าสั่งกุ้งมาเรียบร้อยพักพัก
ใกล้เคียง เข้มข้นนิด คุณแนทแพ้กุ้ง
แพ้กุ้งครับฉะนั้นวันนี้มันก็อาจจะจำกัดลงมานิดนึงจะเดินมาเข้าห้องน้ำเจอเจอคุณแมวเจ้าของร้านเขาบอกว่าเจ๊ควยที่นี่
เจอคุณแมวพอดี อร่อยเขาอยากให้ลองชิมเก๊กฮวยเก๊กฮวย
อร่อยแล้ว มีหลายเบอร์ด้วย
มีหลายเบอร์
ก็เลยเอามาสักหน่อย
เก๊กฮวยร้านเขามีแปดเบอร์นี่เบอร์เจ็ดเมื่อกี้เขาแนะนำด้วยนะว่าก่อนจะกินเนี่ยให้ดมก่อนแล้วกินผ่านลำคอไปเลยไม่ต้องจิก
อืม
เก๊กฮวยหอม
เจ๊ควยหอม
โอ้หอมกลิ่นเก๊กฮวยเลย
แล้วถ้าเต็มแก้วนี่อาจจะมีเซนะเห็นว่าเวลามันยังไม่ได้แต่ก็นะไหนๆก็ไหนแล้ว
เอ๊ะเก๊กฮวยมีเวลาด้วยกินตอนไหนก็ได้ สวัสดีครับนี่คือแมวเจ้าของร้านนะครับ
ครับทำไมต้องเป็น Wraptor ทำไมต้องเป็นอาหาร
เอ่อจริงๆเริ่มทำ Wraptor ด้วยตัวเองชอบอาหารเม็กซิกันอยู่แล้วครับจริงๆอยากเริ่มเริ่มในการทำเองกินเองแล้วก็รู้สึกว่ามองถึงโอกาสในการทำธุรกิจว่าในเมืองไทยยังค่อนข้างมีน้อยนะครับก็เลยคิดว่าลองตั้งใจทำ Wraptor ให้ทุกคนทาน
อันนี้คือ
ทำไมทำไมต้องเป็น Wraptor อันนี้ผมแอบถามว่าอยากรู้มาก
แรปเตอร์นี่มันไดโนเสาร์
เออจริงๆตั้งชื่อร้านด้วยอยากให้มันมีคำว่า wrap อยู่อยู่ในชื่อก็เลยเอ่อนั่งคิดกันกับแฟนว่าจะเป็นชื่ออะไรก็เลยคิดว่าเออเป็น
อ๋อ
Wraptor กันเพราะว่ามันจำง่ายฟังง่ายแล้วก็
ทำไมต้องเป็นตัวอุ๋งเนี่ย
เพราะว่าผมชื่อแมวใช่ไหมครับแมวชื่อน้ำ
อ๋อ อ๋อ เอามาเอามาสมานแล้วสนที่กัน
เอออันนี้ เอออันนี้แหละแฟนรักแฟนหลงเลยอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ตรงนี้เนี่ยร้านตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับทราบว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่สาขาแรกสาขาแรกเนี่ยต้องเดินไปอยู่ประมาณร้อยเมตร
ถ้าสาขาแรกเปิดมาสามปีถ้าตรงนี้เปิดมาสองปีแล้วครับ
แล้วตอนนี้กำลังจะมีสาขาไหมครับ
ตอนนี้มีสาขาที่สามก็คือสาขาพระโขนงหรือสุขุมวิทเจ็ดเอ็ดเรียบร้อย
ครับคือสามร้านเนี่ยลักษณะจะค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ร้านแรกเนี่ยจะออกแนวคลาสสิกร้านนี้จะออกแนวสวยๆอ่า original
origi อ่า original เลยอ่ะอ่านี่สวยร้านที่สามนี่จะรองรับผู้คนได้เยอะหน่อยอ่าสาขาใหญ่อยากรู้ว่าไป
ใช่ ปกติคนชอบกินแก้ควยด้วยใช่ไหมครับ
เออเออผมอยากว่าบอกว่าขาขาดื่มในสาขาไหนดี
เอ่อได้ทุกสาขาเลยครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมกินเองทุกสาขา
ดูแลเองหมดเลยทุกสาขา
ใช่ใช่ครับ
เป็นทางเลือกเลยสำหรับยามค่ำคืนแบทแมนทั้งหลาย
แก้ควย คนที่ชอบสุขภาพในช่วงตอนดึกๆอะไรแบบนี้มากินกันได้
อ่า
ยังไงก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวร้าน Wraptor ให้กับทุกๆคนนะครับไปมาหรือว่าอะไรก็สามารถโทรมาก่อนได้ครับเบอร์สามารถ search ได้ในเน็ตนะครับขอบคุณรายการอร่อยหลบในมากที่วันนี้ให้เกียรติกับทางร้านนะครับ
การนี่เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ผมกับแนทมากินกันหลายครั้งการันตีเลยว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็ราคาไม่แพง
ครับ ครับขอบคุณคุณแมวมากนะครับครั้งหน้าผมกับพี่ภัทรจะพาไปกินอะไรอร่อยๆอีกรอติดตาม
ครั้งหน้าเนี่ยต้องให้แนทพาไปละ
อ่าได้เดี๋ยวขอสาวพาไปมากวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบรายการนี้และก็ร้านผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมมีแจก voucher ในรายการด้วยนะครับยังไงติดตามได้ใน Facebook Page นะครับขอบคุณมากครับ
เวลานี้รายการอร่อยหลบในเรามี ไลน์ Official แล้วนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับ อยากได้อะไรบอกมา